ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
ตอนนี้นะผมอยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับวันนี้พี่ไบร์ทมาทำอะไรนี่
ที่ร้านหมูปลาร้าเจ้าเด็ดแยกคอกวัวนะ
พี่ไบร์ทมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนาะ
พี่ครับเอาหมูปลาร้าห้า
วันนี้สงสัยพี่ไบร์ทจะพากิน
หมูดิ
โหน่ากินจังน้ำลายไหล
น่ากินมาก
น่ากินสุดๆอยากกินบ้างจัง
มาถูกแล้วนะครับ
ทำไมพี่ไบร์ทซื้อเยอะจังวันนี้
ได้แล้วได้แล้ว
น่าจะอร่อยจริงซื้อเยอะขนาดนี้ กินไหวเหรอพี่ไบร์ทซื้อขนาดนี้
ผมไม่ได้ซื้อไปกินเองนะครับ
อ๋อพี่ไบร์ทอย่าบอกนะว่า เอาเอาเอาจะเอาไปให้ใครเนาะงานนี้ พี่ไบร์ทมาทำอะไรที่มันมืดเนาะงานนี้ อ๋อเอามาแจกคนไร้บ้านนี่เอง ยอดไปเลยท่านเอ็กซ์ผู้ให้โนหนึ่ง โอ้โหคนไร้บ้านเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พี่ไบร์ทรู้ได้ไงว่าคนไร้บ้านอยู่ที่นี่ นอนกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ยอือหือ พี่เขาคงดีใจถ้าตื่นมาเห็น พี่ไว้ก็ระวังมากกลัวพี่เขาตื่นอือหือ พี่พี่เขานอนแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ถ้าพี่ไบร์ทไม่แจกเราคงไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ พี่เขาไม่กลัวยุงกัดบ้างเหรอเนี่ย พี่ไบร์ทระวังสุดๆกลัวรบกวนพี่เขา นี่แหละผู้ให้โนหนึ่งตลอดกาล พี่ก็ตื่นขึ้นมาคงดีใจได้อิ่มหนึ่ง สุดยอดไปเลยลูกพี่ จบแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับเย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บห้าหมื่นซับไปด้วยกัน